ท่านสมณโคดม การทำบุญอุทิศส่วนกุศล ส่วนบุญให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปนี่จะได้รับหรือไม่ พระพุทธเจ้าบอกว่า มันมีอยู่สองประการ คือแล้วแต่ฐานะและอฐานะ คำว่าฐานะคือถ้ามันพอได้มันก็ได้ ถ้ามันไม่พอได้ทำยังไงก็ไม่ได้ พราหมณ์นี้แกก็ถามต่อไปว่ายังไงชื่อว่าฐานะ ยังไงชื่อว่าอฐานะ พระพุทธเจ้าของเราท่านก็บอกว่าดูก่อนพราหมณ์ คำว่าฐานะที่ควรได้นั้น บางคนเกิดมาในโลกนี้ ได้ทำบาปด้วยกายวาจาใจฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามหลอกลวง โลกหลอกลวงคน ได้กระทำบาปต่างๆเมื่อเขาตายไป เขาไปเกิดอยู่ในนรกบ้าง เป็นสัตว์เดรัจฉานบ้าง เป็น อสุรกายบ้างเป็นเปรตบ้างเป็น ไปต่างๆตามกรรมของเขา ส่วนบางคนเกิดมาในโลกนี้ได้กระทำกรรมดีด้วยกายวาจาใจ ทำบุญสุนทรทานเลี้ยงดูบิดามารดาโดยชอบเคารพผู้หลักผู้ใหญ่เอื้อเฟื้อสมณพราหมณ์ เมื่อเขาตายไปเขาได้เกิดเป็นมนุษย์บ้างเป็นเทวดาบนสวรรค์บ้าง ถ้าสัตว์เหล่านั้นตายไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานไม่ใช่ฐานะที่จะได้รับ ย่อมกินอาหารของสัตว์เดรัจฉาน ถ้าสัตว์เหล่านั้นตายไปเป็นสัตว์เดรัจฉานด้วยกรรมชั่วเขาจะกินอาหารของสัตว์เดรัจฉาน สิ่งที่อุทิศไปให้นี้ไม่ได้รับแต่ไม่เสียเปล่านะมีผู้ที่จะได้รับอยู่ ถ้าเขาเป็นตกลงไปในนรกเขาก็ไม่ใช่ฐานะที่จะได้รับ เขาจะได้รับกรรมในนรกอาหารของสัตว์ในนรกคืออาหารกรรมนั่นแหละ สัญชีวนรกตายไม่เป็นตายแล้วก็ฟื้นฟื้นมาก็ตายอย่างนั้น ถ้าเขาเกิดเป็นมนุษย์ เขาก็จะกินอาหารของมนุษย์ เพราะบุญของเขาทำไว้เพียงพอถ้าเขาเกิดเป็นเทวดา เขาก็จะได้บริโภคอาหารอันเป็นทิพย์ของเทวดาด้วยบุญที่เขาได้กระทำมีอยู่พราหมณ์ฐานะที่จะถึงนั้นคือว่า ถ้าผู้นั้นได้ไปเกิดในปิติวิสัยภูมิแห่งเปรต พวกปรัตโทปชีวี เปรตที่อาศัยบุญกุศลที่คนอื่นทำให้เขาจะได้รับ นอกจากได้รับนั้นถ้าหากว่า มันประกอบไปด้วยคุณอันเป็นอดิเรกผู้ให้ทาน นั้นมีกำลังพอคือกำลังแห่งศรัทธา กำลังแห่งปัญญา กำลังแห่งความบริสุทธิ์ ทำบุญด้วยความบริสุทธิ์ไม่ได้เข่นฆ่าเบียดเบียน ไม่มีบาปเจือปน แล้วผู้รับทานของเขาเป็นผู้มีศีลาจารวัตรมีคุณธรรมอันบริสุทธิ์อันงดงาม นอกจากได้รับบางทีเลยไปกว่านั้น ถ้าหากเขาเป็นเปรตอยู่ก็จะได้พ้นจากปิติวิสัย ได้เสวยทิพสมบัติเป็นเทวดาก็มี
อย่าคำนึงถึงอดีตที่ผ่านไปแล้วด้วยอาลัย ทั้งหวานชื่นขื่นขมระทมทุกข์ของปวงจิตที่ผ่านมา เหมือนสายน้ำที่ไหลไปแล้วไม่ยอมหวนกลับคืนมา อย่าห่วงใยถึงอนาคตยังมาไม่ถึง เพราะเราไม่สามารถจะรับประกันกับตนเองได้ มื้ออื่นนี่สิมีบ่ มันเป็นสิมับสะบ่จักหน่อยนี้ ว่าซั่น เพียงบอกว่าไม่พึงคำนึงถึงอนาคตที่ยังมาไม่ถึง ปัจจุปันนัญจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติ อะสังหิรังอะสังกุปปังตังวิทธามนพลูหะเย ผู้ใดเห็นธรรมที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆ อย่างแจ่มแจ้งไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน พึงพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ คำนี้มีความหมายลึกซึ้ง อะไรล่ะคือธรรมที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้า มันเกิดอยู่เดี๋ยวนี้ ธรรมนั้นแปลว่าทุกสิ่งทุกอย่าง จึงเรียกว่าธรรม อันลมหายใจเข้านั่นก็ธรรม ลมหายใจออกนั่นก็ธรรม งาแงบงาแงบอยู่นี่ตั้งแต่เกิดจนป่านนี้บ่ทันได้เซาเมื่อยจักเทื่อนี่ เฉพาะหน้านี่ ฮู้มันเขา จึงว่าเห็นธรรมที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆ อยู่นี่ก็หันใจอยู่นี่ อยู่หั้นก็หันใจอยู่หั้น ไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน พอกพูนอาการที่รู้อย่างนั้นไว้ ความคิดเกิดขึ้นเดี๋ยวนี้ รู้มันขณะนี้ ความคิดปัจจุบันนี้ ถ้าอย่างนี้ก็จะเป็นผู้เข้าถึงปัจจุบันธรรม อดีตก็ไม่อยู่ อนาคตก็ไม่อยู่ ชีวิตจริงๆ อยู่ในปัจจุบันนี้ ไม่ได้อยู่ที่อดีต ไม่ได้อยู่ที่อนาคต เมื่อมาถึงปัจจุบันเห็นได้อย่างชัดเจน ก็จะไม่มีความทุกข์ เพราะว่าจริงๆ แล้วพวกเราไม่ค่อยจะอยู่กับปัจจุบัน นั่งอยู่นี่พุ้น คิดเมือบ้านพุ้น คิดไปหาปีกายปีก่อนพุ้น คิดไปฮื้อชาติหน้าพุ้นก็มีเดี๋ยวนี้ เจ้าของนั่งจนเทินอยู่นี่มันลักหนีจาก จักสิตายเมื่อไหร่ ไม่มีใครสามารถจะรู้ได้ว่าความตายจะมาถึงแม้พรุ่งนี้ เพราะเราไม่สามารถผัดเพี้ยนกับพญามัจจุราชผู้มีเสนามากได้ เพราะฉะนั้น ผู้ใดเป็นผู้ไม่ประมาท เอวังวิหาริมาตาปิง อโหรัตถมตันทิตัง ตังเว ภัทเทกรัตโตติ สันโต อาจิกขเตมุนี มุนีเจ้าผู้สงบ กล่าวเรียกบุคคลผู้มีความเพียร ไม่เกียจคร้านอยู่ทั้งกลางวันกลางคืนว่าชีวิตเขาเป็นอยู่ได้แม้เพียงคืนเดียวราตรีเดียวก็มีค่าอย่างน่าชม
ศรัทธาของแม่ ตู้ยง 100 บาท ศรัทธาแม่ยัง 20 บาท
โอเค โอเค
โอเค มุงสะอาด 50,000 กีบ แล้วก็ศรัทธาของแม่ แม่ส่งบุญกุศลที่ต่างๆ สอบประกอบในทางธรรม บุญศีลบุญธรรม ขอให้เป็นจากโรคภัยไข้เจ็บ อายุ วรรณะ สุขะ พละ เรากินในตามชอบประกอบในทางธรรมแล้ว ให้อยู่เย็นเป็นสุขทุกคนทุกคน เป็นที่เป็นสอง ในเรื่องราวบุญเดือน 10 ที่ก็เริ่มจะออกพรรษาแล้ว อันนี้ศรัทธาของแม่เกณฑ์ โมทนาปัจจัย 50,000 กีบ แล้วก็ศรัทธาแม่ออก 50,000 กีบเนาะ แล้วก็ศรัทธาของแม่ แต่ก็ได้ทำจนมาถึงปัจจุบัน ลูกหลานได้สืบต่อกัน ในเขต โมทนาปัจจัยอยู่
ให้ทั้งหน้าหมดเลย
เข้มแข็งแข็งแรง การบาดจัดน้ำ ในงานบุญเขาก็เอิ้นว่า เรื่องฟ้าฝนเนาะ สมบอกแล้ว ดอกแก้วเนาะ อยู่บ้านนาตะโต ของแม่ออก ดอกคอน บ้านนาตะโต อนุโมทนาเด้อ ให้เป็นบุญเป็นกุศล บุญค้ำนำสู่ บุญชูนำส่ง อานิสงส์จงให้ ให้มั่นให้ยืนเนาะ ทุกคนทุกคน เป็นการปกป้องคุ้มครองสิ่งดี ในการสร้างเหตุสร้างปัจจัย การให้ทาน การให้ทานคือว่าให้ทานก็เรียกว่าบารมีทาน บำเพ็ญทานด้วยการสร้างปัจจัย เรียกว่าสร้างประโยชน์ บารมีเรียกว่าประโยชน์ บำเพ็ญทาน สละ จากโดยได้ทำความบาปมาแล้ว บริจาคเป็นความศรัทธา เรียกว่า สร้าง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเฮาเป็นพระโพธิสัตว์ ก็แม่นบำเพ็ญบารมีทาน ประโยชน์ในศาสนา ในชาติที่เป็นพระเวสสันดรเนาะ ชาติที่พระพุทธเจ้าออกมาเป็นพระโพธิสัตว์ ก่อนจะมาเป็นพระพุทธเจ้า มันก็ได้มีการบำเพ็ญทานเนาะ เรียกว่าชาติที่เป็นพระเวสสันดร บำเพ็ญทาน เรียกว่ายกให้ทานเป็นหลัก การให้ทานเป็นการให้ทาน